ก็ถ้าพูดเชิงทฤษฎีเนี่ยเราก็เราหวังว่าจะจบนะฮะแต่ก็ถ้าถ้าพูดโดยปัจจัยต่างๆที่กล่าวไปแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะยังไม่จบได้ แล้วก็ที่แข่งกับเวลาอีกอย่างนึงคือเคสที่สะสมเนี่ย ถ้าปริมาณมากขึ้นเนี่ย การรองรับในการรักษาเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแหละเพราะเมื่อก่อนเราอาจจะไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นมากลดการแพร่กระจายเชื้อลดจำนวนคนไข้ติดเชื้อ แต่ตอนนี้คนที่ติดไปแล้วเนี่ยก็จะมีจำนวนหนึ่งที่ทยอยเสียชีวิตด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ทุกอย่างเนี่ยมันก็ก็ต้องหวังนะครับว่าจะได้ผลเร็ว นะครับต้องเร่งมือกันทุกทุกภาคส่วนนะครับนะครับประชาชนก็ต้องร่วมมือเยอะๆทางสาธารณสุขเองก็ผมก็เข้าใจประเด็นนี้แล้วเราเราพูดคุยกันแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคงมี ถ้าสังเกตในกรุงเทพปริมณฑล กทมกระทรวงสปสชเนี่ยก็ร่วมมือกันไปเยอะในการไปตั้งหน่วยเคลื่อนที่เร็ว ก็มากกว่าร้อยหน่วยตอนนี้นะ ทั้งต่างจังหวัดสปสช ร่วมกับสาธารณสุขจังหวัดทุกๆที่เนี่ยก็ดำเนินการอย่างอย่างทันทีนะฮะ เพราะฉะนั้นก็มองในแง่ดีคือทุกคนตื่นตัว เพราะเพราะเข้าใจตรงกันนะว่าว่าครั้งนี้เนี่ยมันก็ ต้องใช้ความรวดเร็วของมาตรการต่างๆคู่กันไป ไม่งั้นการล็อกดาวน์มันก็จะเปล่าประโยชน์